ปวลิต สามเก้าสองพิทักษ์ สามเก้าสามศิวกร สามเก้าห้าธีรพัฒน์ สี่ศูนย์หนึ่งกิติภูมิ สี่ศูนย์เจ็ดรัชตะ สี่สองห้าชัชวาน สี่สองแปดจิรายุสี่สามธนกร สี่หกหนึ่งกลวัฒน์ สี่หกเก้ากิติศักดิ์
อ่าตอนนี้ก็กำลังเรียกเขานั่งครับเพื่อจับใบดำใบแดงตอนนี้ก็อำเภอโนนสูงครับอันนี้ที่สองเมษายนแปดแปดตำบลนะครับ
สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสามชินวัตร สี่แปดศูนย์กฤษณะ หนึ่งแปดแปด วีรกร สองสองสี่ศิริวุฒิ